มันทำได้หมดเลยแต่พยายามอย่าพยายามมองเฉพาะในเมืองไทย
อืม อืม
มองตลาดโลก และพยายามเปลี่ยนตัวเองว่าวิธีคิดเราต้องคิดเป็นลักษณะว่าเราจะเข้าถึงตลาดโลกได้ยังไง เพราะเดี๋ยวนี้คนทั่วโลกจะซื้อเช่น ผมเป็นคนรักสุนัขเมื่อก่อนซื้อเว็บไซต์อเมริกาซื้ออยู่แล้วในอเมริกา
อ่า
แทนที่เขาจะคลิกเจอร้านอเมริกาก็คลิกเดียวเข้ามาเจอเราได้เลย
ซึ่งอาจจะมีดีไซน์มีอะไรที่แตกต่างที่กว่า
ใช่ไหมฮะ ราคาถูกก็เยอะ ต้นทุนถูกก็เยอะ
ราคาถูกกว่าใช่
ใช่ไหมฮะฉะนั้นเราได้เปรียบตรงนี้แหละครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดทีละขั้นใช่ไหม
ครับ
คิดข้ามไปก่อน
คิดข้ามไปก่อนคิดพยายามจับ niche market ตลาดเฉพาะ
อย่าคิดอย่าง Pawoot 40 ล้านแรกไม่เอา
ครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> คิดข้ามไปก่อนเลย
คิดข้ามไปก่อนครับ แล้วก็พยายามรู้จักเทคโนโลยี พยายามมองให้ออกว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม
หรือถ้าเกิดมองไม่ออกไม่เป็นไร แต่ต้อง vision ต้องไปแล้วครับว่าเราจะไปตรงนั้น
แล้วคุณพอมองออกไหม
ครับ
วันนี้เทคโนโลยีอะไรมันจะไปยังไง
ตอนนี้มือถือครับ
อืม
ตอนนี้อินเทอร์เน็ต ประชากรคนไทยต่อไปนะครับ หรือทั่วโลกก็ตามจะใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผู้ให้บริการในอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์หลาย
อืม
ๆ แห่งเริ่มกระโดดไปแล้ว
อืม
นะครับ ตอนนี้เริ่มไปบน iPhone ไปบน BlackBerry ไปบนที่เป็น Android เพราะตอนนี้มันเริ่มไปตรงนั้นแล้ว
อืม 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 อืม
คนต่อไปจะเริ่มเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านช่องทางพวกนี้มากขึ้น
อืม
นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิด
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเอาโลโก้ตัวเองไปใส่อยู่ในนั้นได้
ใช่ครับ แต่มันคือช่องทางบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์ บางคนไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วบางคนใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตบนมือถือมากกว่าบนหน้าจอตอนนี้
เนี่ยก็ตาผมจะบอดทุกวันนี้ก็
ใช่ครับ แต่ต้องใช่ไหมฮะ
นะ <laughs> สายตามันแย่ลงทุกวันก็เพราะนี่แหละ
มันคือ ช่องทางใหม่ ฉะนั้นนี่คืออนาคต แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งกระโดดไปครับ คนไทยอย่าเพิ่งใจเย็น
โอเค อืม
คุณอยู่กับบนเว็บไซต์ก่อน
อืม
แต่ให้มองว่าไอ้นี่คืออนาคตเช่นกัน เริ่มศึกษามัน
อืม
ต้องเริ่มใช้มัน
อืม
เพราะถ้าเกิดบางคนบอกโอ๊ยคอมพิวเตอร์เองไม่เป็นเลย
อืม
มือถือก็ยังใช้อยู่แค่ซื้อมา20,000ใช้อยู่200เนี่ย
อืมอืม
คุณต้องเริ่มใช้มันเป็น
อืม
นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเริ่มใช้เป็นเมื่อไหร่ มุมมองหรือ วิธีการที่คุณจะเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจมันจะเริ่มมาเองแหละ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณไม่มีวันนึกออกครับ
อ่ะอันนี้ต้องถือว่าเป็นทักษะของชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ครับ หรือถ้าเกิดคุณใช้ไม่เป็น คุณต้องใช้คนที่เขาคนเหล่านั้นเขาใช้เป็น
อืม อืม
ใช้เขาให้ได้ ให้คนเหล่านั้นทำงานให้คุณให้ได้
แหม SME ก็ผมกับภรรยาสองคนเนี่ยก็ใช้ภรรยาก็ไม่ได้หรอก
ใช้ลูกครับ
<laughs> ใช้ลูก
จริงๆครับ
ใช้ลูก
มีผู้ประกอบการหลายๆ
เพราะเด็กใช่ไหม
คนใช่ครับเดินมาคุยผมบอกอยากทำเว็บอีคอมเมิร์ซอยากทำจังเลยทำไม่เป็นคอมพิวเตอร์ยังเปิดไม่เป็นเลย
อืม อืม อืมอืม
ผมบอกว่าพี่ครับ พี่เอาลูกมาเลยครับ
อืม
พี่ดึงลูกที่พี่เอาแต่เล่นเกมออนไลน์ทั้งวันเนี่ย
อืม
วันๆไม่ยอมคุยกับเราเนี่ย
อืม
คุณจ้างลูกเลย
อืม
จ่ายเลยลูกทำเว็บให้แม่นะ เดี๋ยวแม่จ่ายเงินเดือนละ500
อืม
บาทเพิ่มเลยทำเว็บให้เสร็จ ถ้าเกิดขายของให้แม่ได้แม่ให้ 20%เลย ลูกจากเดิมที่เอาเวลามานั่งเล่นเกมออนไลน์ ลูกอยากได้เงินนี่
อืม
ลูกก็มานั่งคุยกับแม่
อืม
เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น
อืม นั่นนะแก้ปัญหาครอบครัวอีก
เห็นไหมฮะ ใช่ครับ จ้างลูกเลย เราเริ่มรู้โอเคเราทำไม่เป็นเนี่ย
<laughs> เออ แต่จริงนะจริงนะผมทำอะไรกับโทรศัพท์ไม่เป็นโยนให้ลูกปั๊บมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันมองหน้าพ่อแบบทำไมพ่อทำไม่เป็น
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ทำไมเด็กสมัยนี้มันธรรมชาติเหรอ
ใช่ครับฉะนั้นเราก็จัดการให้เขาทำให้เป็น แล้วก็พยายามให้คือเราไม่เป็นไม่เป็นไร
อืม
แต่พยายามใช้คนที่ทำให้เราได้ทำและใกล้ตัวสุดคือลูกหลาน
อืม อืม
นะครับ
พอเริ่มโตขึ้นมาระดับอะไรที่ทำให้คุณ Pawoot คิดว่า โอเคฉันพร้อมละ
ครับ
ฉันพร้อมที่จะไปต่างประเทศ
คือพอเราเริ่มร่วมกับทางญี่ปุ่นนะครับแล้วผมเองก็ช่วงนี้ก็คือไปญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วเราไปศึกษาวิธีการทำงานเขาไปเรียนรู้เขาเรียกว่าวัฒนธรรมการทำงานเขาผมรู้เลยว่า
อืม
คนไทยยังถูกบีบอยู่เฉพาะอยู่ในเมืองไทยเท่านั้น
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในแง่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มออกมองหาโอกาสต่างประเทศแล้ว
จำเป็นไหมสมมติผมเป็น SME เป็นอะไรเนี่ยต้องพยายามไปต่างประเทศควรไปไหม
ถามว่าคุณอยากได้ตลาดใหญ่หรือเปล่าฮะ
อืม
เพราะบางทีสินค้าคุณเนี่ยพอหันไปมองปุ๊บในเมืองไทยอาจจะมีการแข่งขันสูงมากเลยแต่พอคุณอาจจะลองเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วลองค้นหาสินค้าคุณเนี่ยลองไปดูในตลาดโลกดูอาจจะมีโอกาสมากมายมหาศาลรออยู่บนนั้น
อืม ไม่จำเป็นต้องบินไปเองที่ผมจะถามเนี่ย
ไม่ต้องบินไปเองแต่ว่าเราเปิดเว็บไซต์เอาข้อมูลเข้าไปใส่แล้วก็พยายามทำการตลาดไปดึงชาวต่างชาติมาซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ยากทำ Google อย่างที่ผมบอก
อืมอืม
ทำอีเมลส่งอีเมลปุ๊บฝรั่งเจอส่งปุ๊บคนจีนเจอได้เลย
อืม
นะครับการทำการตลาดผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับส่งเข้า Twitter เข้า Facebook ดึงเข้ามาได้เลย
อ่า คือไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเอง
ไม่ต้องเลยแต่ต้องมี vision ครับต้องตั้งใจว่าฉันจะไปเว้ย ต้องตั้งตรงนั้นก่อน
ฉันจะเห็นให้ได้
ใช่ครับแล้วข้างหลังเนี่ยจะยังไงก็ได้จะทำเองจะจ้างเขาเอาจะหาใครมาช่วยแต่คุณต้องตั้ง vision ตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
เพราะคุณไม่ตั้งคุณไม่วันเดินไปได้ครับ
เคยตื่นมาแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วเว้ย ขายให้หมดไปแล้ว
ไม่ยังไม่ได้เพราะว่าการที่เราขายตรงนี้ไปแล้วเราทำมาเป้าหมายผมคือตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมจะปฏิวัติวงการอีคอมเมิร์ซ
อืม
ผมจะทำให้อีคอมเมิร์ซเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยผู้ประกอบการให้เติบโตไปข้างนอกได้
อืม
โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
อืม
เพราะนี่คือเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคนต่างจังหวัด
อืม
คนที่เป็น SME รายเล็กๆแต่เขาสามารถเปิดโอกาสขายไปยังต่างประเทศได้
อืม อืม
มันจะทำให้ลดช่องว่างลงนะครับระหว่างเขาเรียกสังคมไทยเพราะวันนี้สังคมไทยคนกรุงโอ้โหรวยกันเต็มไปหมดเลยคนต่างจังหวัดมีรายได้นิดเดียวเอง
อืม อืม อืม
แต่การที่เอาเทคโนโลยีเข้าไปช่วยทำให้เขาโอกาสรายได้เขาเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายถึงช่องว่างระหว่างสังคมก็จะแคบลงด้วยเช่นกัน
อืม อืม อืม
ผมเชื่อตรงนี้ครับ
ควรจะมีตลาด .com อย่างคุณเยอะๆไหม
เยอะๆควรจะมีเยอะๆไม่ควรปล่อยให้ผมทำอยู่คนเดียว
อืม
ฉะนั้นใครที่ดูอยู่ควรทำตามผมผมยินดีเลยคุณเดินตามผมมาได้เลย
อืม อืม อืม
แล้วผมก็บอกทุกๆคนในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซ
ใครเปิดหน้าร้านขอลอกตลาด .com ไม่รู้ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันเพราะว่าผมพูดคือเรามีสมาคมอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าหลายๆคนที่ทำอีคอมเมิร์ซเริ่มเดินตามโมเดลผมแล้ว
อืม อืม อืม
ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออาจจะเกิดการแข่งขันขึ้นแต่แน่นอนเมื่อการแข่งขันเกิดขึ้นปุ๊บทั้งอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซมันจะยกระดับตัวเองขึ้น
อืม
เมื่อมันยกระดับตัวเองขึ้นผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าก็จะยกขึ้นด้วยเช่นกันมันคือยกทั้งนั่นคือเรากำลังยกประเทศทั้งประเทศนะครับ
อืม คืออย่าไปกลัวเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเดินคนเดียวคุณก็อาจจะค่อยๆไป
ใช่
แต่พอคนมาแข่งเขาเอาละคราวนี้อาวุธอยู่นิ่งไม่ได้
โอ้โหมันยิ่งมันเลยนะ ยิ่งวิ่งเลยนะผมก็บอกเฮ้ยผมก็ต้องเร่งผู้ประกอบการช่วยกันครับแล้วก็ต้องยิ่งเขาโตเพราะมันเร่งปุ๊บทุกเขาก็พยายามแข่งกันแข่งกับตัวเองแข่งกันในประเทศมันก็เลยกลายเป็นการแข่งกับต่างประเทศด้วยเช่นกัน
อยู่นิ่งไม่ได้ อ่า อ่า อืม อืม ในสมาคมอีคอมเมิร์ซคุยอะไรกันบ้าง
เราคุยในแง่เรื่องการให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะครับเรามีการใช่ครับเรามีการดึงต่างชาติมาเรามีการเอาองค์ความรู้ภายในกระจายไปให้ผู้ประกอบการไทยให้รู้สร้าง vision ให้เขาเห็น
อันนี้สำคัญที่สุดใช่ไหม อืม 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 อืม
รวมถึงเป็นตัวกลางระหว่างเรากับหน่วยงานภาครัฐเพราะบางทีภาครัฐจะเดินไปในแง่อีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาไม่รู้เลยเราเลยเป็นตัวกลางที่ร่วมมือกับภาครัฐในการทำส่วนนี้ครับ
อืม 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 อืมวัน แล้วสมาคมนี้จะคุยกับสมาคมในต่างประเทศต่างประเทศก็มีสมาคมนะ
มีครับอย่างเช่นสมาคมเราก็ไปร่วมกับสมาคมของทางประเทศทางนิวซีแลนด์เราไปดูงานหลายๆประเทศนะครับแล้วเริ่มมีความร่วมมือกันตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ในโลกมันไปทางนี้หมด
โอ้ แน่นอนครับต่อไปการค้าบนหน้าร้านค้าปกติจะเริ่มลดลง เราจะเริ่มเห็นประเทศจีนประเทศอื่นๆเริ่มเข้ามาค้าขายตอนนี้เริ่มเห็นแล้วไหมฮะ
อืม
บางคนบอกเดี๋ยวนี้ผมไม่ซื้อหนังสือแล้วไปเดินตามร้านหนังสือตามห้างผมไม่ค่อยซื้อแล้วผมซื้ออเมซอน
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ผมเนี่ยซื้ออเมซอน
ใช่ไหมฮะเงินเราออกไปต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ถูกกว่าอีก เจอ
ประเทศไทยไม่ได้ภาษีเลยใช่ไหมฮะจากเดิมเมื่อก่อนประเทศไทยได้ภาษี
ใช่ ใช่
ร้านค้าแถวๆบ้านเมื่อก่อนเคยได้เงินพี่ตอนนี้ไม่ได้ละ
อืม
การแข่งขันมันข้ามเข้ามาแล้วนะครับแต่มันจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรุกของเราออกไปด้วย เพื่อที่จะเอาไอ้รายได้ตรงนั้นอะกลับ
กลับเข้ามา
เข้ามา
ใช่ครับ
มาเป็นความทะเยอทะยานที่สูงมาก
ใช่ครับ
มองไปจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมอีกกี่ปี
ผมว่าอีกไม่น่าเกิน
ฟันธงตลาดอีกกี่ปี
ผมว่าไม่น่าเกิน3 ปีเราสามารถผมว่าเปลี่ยน SME ได้ ผมตั้งใจว่าอีกประมาณ ภายในประมาณปีที่4เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศในมูลค่าอีคอมเมิร์ซประมาณ 5,000 ล้านบาท
อืม
ผ่านช่องทางเรานะครับ
อืม
ด้วยตัวเราเองด้วยทีมงานที่เรามีอยู่
5,000 ล้านบาท
ใช่ครับนั่นคือจุดที่เรามองไว้แล้วเรามั่นใจว่าเราทำได้ครับ
แล้วมันก็จะโตไปมากกว่านั้น
ใช่ครับครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณภาวุฒิมากนะครับขอบคุณมากเลยครับได้ความรู้มากเลยครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ
ครับนั่นก็คือคุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทตลาด .com ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรายการคนไทยเข้มแข็งนะครับมีทุกวันเป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์แล้วก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ครับมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะติชมอย่างไรมาที่รายการก็ได้หรือมาที่กระทรวงพาณิชย์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ